มื้อนี้ก็มาพ้อกันวันที่ สิบสี่ สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อดี ก็คือว่าทาง บริษัทคูโบต้า สิมาส่งมอบรถไถเนาะครับรถไถ ครับหลังจากที่เพิ่นมาส่งมอบรถเกี่ยวเสร็จแล้วช่วงประมาณ วางสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับเนาะ รถเกี่ยวคันอยู่ข้างหลังผมนี่นะ ก็คือว่าส่งมอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้ก็เพิ่นก็สิมาส่งมอบรถไถเนาะครับ เป็นคูโบต้า <coughs> คูโบต้า อ่า กันทรารมย์เนาะครับแม่นบ่ คูโบต้ากันทรารมย์ ก็สิมาส่งมอบรถไถเนาะครับเนาะ ครับสำหรับ บริษัทคูโบต้าเพิ่นก็ออกมาแล้วเนาะครับตอนนี้ก็คือ ถ่าเพิ่นอยู่ประมาณสามสิบนาที
เออเอานี่แล้วเนาะ แทนไปบ่โดนดอกมันมาเอาแบตเตอรี่เด้อ
สำหรับรถไถกับมาฮอดเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ ครับส่งมอบรถไถนะครับมื้อนี้เนาะ
ตอนนั้นนี่เดี๋ยวคนจับเอา จับมือครับเอา
มาออกมา
คือบ่ขี่มอเตอร์ไซค์บ่
ตอนนี้ก็คือว่าที่เอา ตัวรถขึ้นมา เอามาใส่เอาผานนะครับมาใส่ผานตรงนี้เนาะ
ฮะ เขาเขาลงเงื่อนเลยครับ เออถอยเขาเลยถอยเขา ถอยเขาตั้งหนาออกมา ก็มันหาดังมันนี้ ดังดังไหนก็ เจ๊จอดนี่ละ จอดนี่ละ
ครับสำหรับมื้อนี้ก็ส่งมอบ รถไถ เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
ครับก็จะเป็นรถไถคันนี้ครับส่งมอบ ไปสดๆร้อนๆเนาะครับเนาะ อ่ารถเกี่ยวกับ รถเกี่ยวคันนี้ครับมาส่งบางช่วงสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ขอขอบคุณสมาชิกหน้าแปลงใหญ่เขาหมู่เก้าทุกๆคนนะครับ ที่ ให้ความร่วมมือหรือว่าที่ ซอยกัน กระทั่ง ผมกับท่านประธานก็ที่ ซอยกันดำเนินงาน ต่อไปครับวางแผนการเก็บเกี่ยวฤดูเก็บเกี่ยวในภายในปีนี้นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิมีเท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ